โฆษณา ร้าน ที เอ็น ที Shop บริการเติม Robux rate หก และยังมีบริการกดไอเทม map ต่างๆ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ร้านมารุช็อปบริการเติม Robux gift item ของ map ต่างๆ ปลอดภัยไว้ใจได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Dog Bug Shop บริการ gift item map ต่างๆ เช่น Blox Fruits Anime Mania All Star และยังรับเติม Robux ด้วยอีกนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ร้าน Roblox Shop ที เอช บริการเติม Robux rate ห้า และยังรับฟาร์ม map Blox Fruits อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน map เอ่อ The Legend of the Bone Sword RPG นั่นเองนะครับผมอ่ะซึ่งเกมนี้ก็เป็นเอ่อเกมแนว RPG คล้ายๆ Simulator นิดนึงนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเรามาแนะนำกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เปิดเกมมาเนี่ยก็จะมีพวกดาบไม้ดาบอะไรเงี้ยนะครับเออก็แค่นั้นแหละ เสร็จแล้วเราก็ฟาร์มตี unit อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็หาของหาดาบเออซึ่งเกมนี้ถ้าใครไม่ใช่สายแนวแบบเล่นเก็บของหาของอะไรมาเล่นอะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่สนุกกับเกมแนวนี้เลยนะครับ ก็แนะนำว่าปิดไปเลย แต่ถ้าเล่นแล้วรู้สึกว่าเออชอบเกมแนวหาของวัดดวงอะไรเงี้ยชอบนะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ พี่บอกเลยว่าสนุกมากๆ แต่นะครับ แต่เกมนี้พี่ไม่แนะนำให้เติมนะครับ เพราะว่าถ้าเติมปุ๊บ จะหมดก็เขาเรียกว่าไงความสนุกของเกมพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งพี่ก็เติมไปแล้วพี่ก็รู้สึกว่าไม่สนุกเลยนะฮะจากตอนแรกที่เล่นไปจนเวลประมาณสักสองสามแสนนะรู้สึกว่าเออเฮ้ยสนุกดีนะครับ แต่พี่ก็รู้สึกว่าเออพี่เริ่มกระจอกนะครับ เล่นคนเดียวไม่ไหวนะครับ ต้องไปหาคนอื่นจอยเวลาเล่นเวลาตีบอส พี่ก็เลยลองไปเติมเล่นดูนะครับ คราวนี้บอสกลายเป็นตัวแบบขยะไปเลยครับ ตีทีหนึ่งตายอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งนั่นแหละมันก็อาจจะมีเรื่องการเติมนะก็ถ้าใครแบบ อยากเล่นหาของ ชิวๆสนุกสนุกก็ไม่แนะนำให้เติมนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องภายในเกมหน่อยนะครับ ว่าระบบในเกมมันมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าไงตีเนี่ย unit เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามิดนะครับผมก็คือตีไม่โดนนั่นแหละอ่าเดี๋ยวเราตีให้ดูอ่าเดี๋ยวตีก่อนเฮ้ยทำไมไม่มิดเลยวะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เอ้า ทุกทีเวลาพี่ตีเนี่ยมันจะขึ้น miss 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 นะครับ คือถ้า miss เนี่ยเออเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เวลาตีแล้วเราตี miss miss อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเกิดจากการที่เราไม่ได้อัพ stat นั่นเองนะครับ stat เนี่ยอันนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่ stat เดี๋ยวพี่อธิบายเลยกว่านะครับเพราะว่า ไม่พูดอะไรมากมายนะก็อันแรกเป็น damage นะครับ อันนี้เป็นเลือด อันนี้เป็น mana นะครับ และอันเนี้ยเป็นเอ่อตีโดนนะครับอ่าก็คือตีให้โดนแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นคีนั่นเอง ซึ่งเวลาเล่นแนะนำอัพอันสุดท้ายเป็นหลักนะครับสำหรับผู้เล่นที่แบบ เรียกไงเล่นเองนะครับ ไม่ไม่ได้แบบเติมตังค์นะ แต่ถ้าเติมตังค์ก็จะอัพ stat แบบพี่นี่แหละเออแต่ถ้าไม่เติมเนี่ยก็ส่วนใหญ่เขาจะอัพแต่พวก strength กับเอ่อค่า ตีขีแค่นั้นแหละครับแล้วก็เลือดนิดๆหน่อยๆนะเอออันนี้ก็แนะนำแบบเบื้องต้นไปแล้วกันนะครับอ่ะต่อมานะครับก็จะเห็นนะว่ามีช่องเหลี่ยมๆนี่เต็มไปหมดนี่ก็เป็นร้านค้านะครับอันนี้ก็เป็นร้านค้าขายคาถาขายธนูขายดาบนะครับซึ่งสามอันเนี้ยส่วนใหญ่ช่วงแรกๆเนี่ยเขาไม่ค่อยใช้กันนะครับอืม พี่ก็ไม่ใช้เหมือนกันนะครับต่อมาเนี่ยอันนี้เป็นรูร้านขายของนะครับอ่ะก็จะเป็นพวกขายดาบของเรานะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าดาบภายในเกมนี้มีทั้งหมดยี่สิบหน้านะครับ ซึ่งก็ ก็คิดดูเอาห้าคูณเอ่อสิบเก้านะครับแล้วก็บวกไปอีกหนึ่งนั่นเองนะครับดาบทั้งหมดในภายในเกมนั่นเองซึ่งวิธีการขายเนี่ยดาบเนี่ยเขาจะไม่ได้แบบว่าเออเฮ้ยมีในตัวเราแล้วเราจะเอาไปขายอย่างนั้นนะครับเขาจะเปิดเผยดาบทั้งหมดนะครับภายในเกมนะครับซึ่งสมมุติพี่มีดาบนี้อยู่ใช่ไหมพี่ก็กดขายพี่ก็กดหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ขายนะครับอืมแต่นะครับถ้าพี่ไม่มีดาบสมมติพี่ไม่มีดาบเล่มนี้พี่ก็กดปุ๊บแล้วก็ขายอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้นะครับมันก็จะขึ้นแบบว่าเอ้ย นายไปหาดาบอะไรมามามาใช้ก่อนเออเพราะนายไม่ยังไม่มีดาบเล่มนี้อ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นเกราะนะครับผมเกราะเนี่ยภายในเกมเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะครับซึ่งเกราะเนี่ยก็จะมีเลเวลในการใส่ด้วยนะเออก็เช็คดูเลเวลตัวเรานะครับแล้วก็แนะนำว่าให้ไล่ซื้อเกราะไปเลยนะครับช่วงแรกๆเล่นเพราะว่าเลือดเราจะได้มีนั่นเองนะครับและอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นพวกใช้ mana นั่นเองถ้าเราไม่อัพ stat mana เนี่ยก็จะไม่สามารถใช้ skill ได้เพราะเนี่ยก็จะมีค่า stat mana ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับที่มันใช้นะ ก็อยู่ที่เรานะครับก็ว่าใช้ได้ถึงขนาดไหนนั่นเองนะครับผมก็คือสมมติแบบ สองหมื่น ถึงจะใช้ skill นิ้วได้อะไรได้ประมาณนี้นะครับเราก็อัพไปนั่นเองนะครับ ก็ร้านค้าจบประมาณนี้แหละ แต่พี่จะแนะนำพวกผู้เล่นใหม่นะครับเวลาเข้ามาเล่นเนี่ยก็ มาถึงเนี่ยเอาแบบจริงจังเลยนะเข้ามาเล่นแบบจริงจังเลยนะจะเห็นนะครับว่าคำว่าอะไรอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งมันจะเป็นเขาเรียกว่าไงเหมือน ฉากแบบ อะไรแหละ อืมเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ที่เป็นกระโดดโดดหอคอยอ่ะเออประมาณนั้นแหละมันก็จะเป็นการแบบให้เราผ่านไปนะครับซึ่งผ่านไปแล้วได้อะไรครับได้ดาบครับผมดาบเนี่ยก็จะเป็นดาบเล่มนี้อ่ะ นี่ดาบเล่มเนี้ยมันก็จะพาเราฟาร์มเวลเว้ยได้จนประมาณถึง หนึ่งพัน ได้เลยนะดาบเล่มนี้นะครับอืมถ้าเราอัพ stat ดีๆนะมันพาเราฟาร์มเวลได้ถึง หนึ่งพัน เลยโดยที่เราไม่ต้องไปหาของอย่างอื่นมาใช้แทนเลยนะครับช่วงแรกๆนะเพราะช่วงแรกเนี่ยเดี๋ยวเราแบบถ้าเราฟาร์มสดเงี้ยเราก็ต้องไปซื้อดาบเพิ่มไปซื้อเกราะเพิ่มไปซื้อนู่นซื้อนี่นะครับแต่ถ้าน้องมีดาบนี้ตั้งแต่เริ่มเกมเลยน้องก็จะฟาร์มสบายมากๆนะครับซึ่งมาถึงเนี่ยเราก็อย่างที่บอกครับอืมเราก็ผ่านไปนะครับอ่าก็ มันก็จะมีเขาเรียกว่าวิบากไปเรื่อยๆนะครับอ่ะนี่อันนี้พี่อุ้ย แตกนะครับก็ ที่แนะนำไม่ค่อยได้อะเพราะตอนกว่าพี่จะผ่านพี่ก็คือพี่เล่นเพลินๆไปนะครับอ่าเดี๋ยวเราเล่นให้ดูดีกว่าแต่แต่นะครับ เดี๋ยวเราเล่นให้ดูสักนิดหนึ่งนะเออไม่ก็อาจจะตัดมาในช่วงที่แบบว่า รอบเดียวผ่านให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะว่ามันเป็นยังไงนะ อ่ะโอเค ตอนนี้เราก็เข้ามา เราก็ทำการเอียงตัวนะครับ แล้วก็โดดข้ามเส้นสีแดงอย่างนี้นะ อ่า แล้วตรงหินเนี่ยนะครับ ก็เดินตามสบายเลยนะครับเออถ้าเราเดินดีมันก็จะผ่านเร็วนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นจุดใสๆเงี้ย ให้เราเอียงๆแล้วก็กระโดดอย่างนี้นะครับ ตามพี่เลยนะ เออก็ช้าๆหน่อยละกัน พอดีพี่โดดบ่อยแล้วมันเลยเร็วนะครับ อ่ะ แล้วถึงช่วงสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นไม้ตรงให้หันหน้าตรงๆ แล้วก็กระโดดนะครับ และเหมือนเดิมครับเลเซอร์ก็กระโดดหลบเอียงๆนี้นะครับ อ่ะ ซึ่งตรงเนี้ยเรา slow นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นอันระดับสูงนะครับ เออให้เรากระโดดข้ามทีละนิดเป็นช็อตๆไปนะครับ อ่ะ ส่วนตรงเนี้ยนะครับ อ่า มันจะมีรูนะครับ ให้สามารถมุดข้ามได้ของมุดไปนะครับ ตามนี้ เสร็จแล้วเนี่ยก็กระโดดลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็กิ้ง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 วิ่งไปนะฮะ แล้วก็กระโดดไปนะครับไอช่วงนี้ยังเป็นอะไรที่ง่ายๆอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมันจะมีช่วงนี้อาวุธหายนะ ไอพื้นหายนะครับ เราเห็นโป่งๆเนี่ย เราสามารถกระโดดข้ามมาได้เลยนะครับ อ่า ตามนั้น ตามที่เราเห็นนั่นแหละ เออ เนี่ย พอเห็นโป่งๆปุ๊บ แสงมาปุ๊บ อ่ะ กระโดดเลยนะครับ อ่ะ ปุ๊บ กระโดดไปเลยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ กระโดดช้าๆเป็นจังหวะนะครับ ตรง ตรง ตรงช่วงนี้จริงๆกระโดดข้ามไปเลยนะ พี่ก็กำลังนึกอยู่ว่า เอ๊ะ มันต้องกระโดดข้ามไปเลยหรือว่าอะไรวะพี่จำไม่ค่อยได้นะ จริงๆมันต้องไปกระโดดข้างบนอีกชั้นหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเราพากระโดดไปนะครับ ซึ่งต้องรอนิดนึง เพราะในคลิปเนี้ยพี่กำลังนึกอยู่ว่า เอ๊ะ ช่วงนี้เปล่าวะ แต่ทำไมช่องมันไม่หายนะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราสามารถกระโดดได้เลยนะครับ อ่า ถ้าเป็นเป็นหายเนี่ยให้เราใจเย็นแล้วรอนะครับ ซึ่งเออพี่ก็มานึกออกอ๋อเออวันนี้กระโดดได้เลย มันต้องรูนี้ เออ พี่เพิ่งมานึกออกเนี่ยอ่ะ อันนี้ก็ดูนะครับ พอมาปุ๊บเนี่ยกระโดดเลยนะ จริงพอมันมาปุ๊บแล้วให้กระโดดเลยนะครับ อ่ะรอรอนะครับ มาปุ๊บ อ่ะโดด โดดนะครับ เป็นจังหวะนะครับ ซึ่งมันก็จะส่งเราจนถึงสุดจุดสุดท้ายเลยนะครับ อ่ะพอมาถึงจุดสุดท้ายเนี่ย เออ อันเนี้ยรอบแรกเนี่ยพี่แตกนะครับ อ่ะแล้วพี่เล่นไปหลายรอบมากกว่าจะผ่านนะ จุดนี้ค่อนข้างยากนะครับผม อ่ะวิธีผ่านจุดนี้นะครับ ก็ดูนะครับ อ่ะต้องเน้นกระโดดเป็นจังหวะด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ต้องเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะ เออพี่ก็จะกระเถิบไปใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆเขตที่มันแบบว่าเออเราสามารถเดินได้นะครับ แล้วก็กระโดดอย่างเงี้ยครับ อ่า ซึ่งมันจะมีรูจังหวะให้กระโดดอยู่ พอถึงไม้ที่สองเนี่ยให้วิ่งตามเฉยๆเนี่ยแหละครับ ไม่ต้องกระโดดอะไรทั้งสิ้นนะครับ เดินไปช้าๆ และจุดนี้นะครับ อ่า เป็นจุดที่ยากที่สุดนะครับ เออก็แค่หาจังหวะกระโดดดีๆนะครับ เออ อันนี้พี่ก็ซ้อมกระโดดก่อนนะครับ กลัวมันแบบพลาดนะครับ เพราะพี่พลาดหลายรอบมากนะครับ จุดสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมกระโดดหลบปุ๊บ อ่ะ แล้วก็ไปนะครับ แค่นี้ครับเราก็สามารถได้รับดาบไฟเล่มนั้นแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พอเราไปถึงแตะจุดปุ๊บ อ่ะ เราก็จะได้รับดาบนะ ซึ่งอันนี้พี่ได้มาแล้วนั่นเองนะครับผม อ่ะ แล้วเป็นไงกันบ้างครับ ลองไปกระโดดดูนะว่ายากแค่ไหนนะครับ ส่วนตัวก็หลายรอบอยู่นะครับเกือบสิบรอบนะครับกว่าจะผ่านติดแค่ช่วงสุดท้ายนั่นแหละ พอเราได้ดาบเล่มนี้มาเราก็สามารถฟาร์มได้อย่าง happy ในช่วงแรกๆนะครับ ต่อมาเนี่ยมันก็อยู่ที่เราและเราได้ดาบดี ตรงไหนเราก็เอามาใช้นะครับ อยู่ที่การอัพ stat ของเราด้วย เราก็เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงช่วงประมาณเวลสัก หกหมื่นกว่าๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกันนิดๆหน่อยๆถึงช่วงนั้นแล้วเดี๋ยวพี่ก็อาจจะมีการอัพคลิปเกี่ยวกับการเฮ้ยบอสตัวไหนควรตีนะครับแล้วเอาดาบมันมาใช้อะไรประมาณนี้นะครับหรือไม่แน่อาจจะแบบรีวิวทุกดาบเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งก็อาจจะมีดาบบางดาบที่พี่ยังทำไม่ได้พี่ก็เลยยังไม่ได้รีวิวดาบเล่มนั้นนั่นเองนะครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละเกมนี้ก็มีประมาณแนวนี้เพราะหลายคนอยากให้สอนอยากให้ลองเล่นกันดูนะครับแต่ไม่แนะนำนะอย่าเติมนะครับอย่าเติมนะครับแต่ถ้าอยากจะเติมก็แล้วแต่เราแหละเออคลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะครับบายครับผม